แม่ท้องที่จะคลอดเร็วๆนี้ คลอดธรรมชาติต้องทำอย่างไร และมีกี่ขั้นตอน มาทำความเข้าใจไปพร้อมกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้ลูกสุขภาพดีปลอดภัย แม่ท้องคลอดไวแข็งแรงนะคะ แม่ท้องที่กำลังเตรียมตัวต่อการคลอดในรูปแบบคลอดธรรมชาติ การเตรียมตัวที่ดีต้องทำความเข้าใจการคลอดในแต่ละขั้นตอนก่อนค่ะ ว่าต่อจากนี้แม่ท้องจะต้องทำอะไรบ้าง ขั้นตอนที่ 1 ระยะเจ็บครรภ์จริง เป็นระยะที่แม่ท้องจะเจ็บครรภ์อย่างสม่ำเสมอ เพราะมดลูกมีการหดตัวพร้อมต่อการคลอด เมื่อปากมดลูกเปิดถึง 10 เซนติเมตร จะพบมูกเลือดไหลออกมาจากช่องคลอด โดยแม่ท้องจะเริ่มเจ็บมากขึ้นและถี่มากขึ้น มีอาการปวดไปทั่วท้องและบริเวณส่วนล่างเอว หากแม่ท้องเจ็บขั้นรุนแรงคุณหมอจะฉีดยาบรรเทาอาการปวดให้ และหากไม่สามารถบรรเทาได้ ก็จะเปลี่ยนเป็นการฉีดบล็อกหลังแทนค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ระยะปากมดลูกเปิดหมด เป็นระยะที่ทารกพร้อมออกมาจากช่องคลอดค่ะ ในขณะที่แม่ท้องเบ่งคลอด จะรู้สึกเจ็บช่วงบริเวณอุ้งเชิงกราน และปวดทั่วท้องเป็นระยะ เพราะมดลูกเกิดการรัดตัวขณะคลอดค่ะ ทารกจะคลอดออกมาด้วยการลักษณะก้มหน้า เมื่อศีรษะของทารกพ้นออกจากช่องคลอดแล้ว คุณหมอจะทำการค่อยๆดึงตัวทารกออก ซึ่งในตอนนี้แม่ท้องจะเริ่มคลายความเจ็บลงค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ระยะพ้นความเจ็บปวด ในระยะนี้แม่ท้องจะพ้นความเจ็บปวดและทารกได้ออกจากช่องคลอดอย่างสมบูรณ์ค่ะ ซึ่งก็ยังไม่เสร็จสิ้นไปทั้งหมด เพราะคุณแม่ต้องทำการคลอดรกออกมา ใช้เวลาการคลอดเพียง 5-10 นาที แต่จะไม่มีอาการเจ็บปวดใดๆค่ะ หลังจากทำการคลอดแล้ว ให้คุณแม่พักผ่อนร่างกาย และคอยสังเกตอาการของตัวเอง หากมีอาการอื่นๆแทรกซ้อนนะคะ การคลอดธรรมชาติจะช่วยให้ทารกแข็งแรงและมีภูมิคุ้มกันที่ดี อีกทั้งแม่ท้องไม่มีบาดแผลติดตัวค่ะ ดูแลสุขภาพแม่ท้องให้พร้อมต่อการเจอหน้าลูก
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย